สวัสดีครับ นี่คือรายการ Never Diecast ในช่วงของคันนี้พี่รัก อี พี ที่สี่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรถที่ทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้น หน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี นั่นก็คือรถ Nissan GTR นะครับ เป็นรถรุ่นยอดนิยมที่ทุกคนสะสมกัน แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยในตัวประวัติของรถคันนี้คันจริงๆของเขาอะนะ ก่อนที่จะมาเป็นรถเหล็กให้เราได้สะสมกันเนี่ย เขามีประวัติที่น่าสนใจมากครับผม ก็เริ่มต้นเลยเนี่ยในช่วงยุคที่ เขาพัฒนารถ street car กันนะเนาะที่ว่าหลากหลายแบรนด์เนี่ยเขาก็จะเริ่มทุ่มในส่วนของการพัฒนาเครื่องยนต์ล้อระบบช่วงล่างอะไรพวกนี้ครับ ทางด้าน Nissan Motor เองก็มีการ พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน แล้วก็ ตัว Nissan GTR เนี่ยในโค้ดที่คำว่าเป็น GTR เนี่ยมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ครับ ในวันหนึ่งเนี่ยที่ในส่วนของฝ่ายปฏิบัติการก็คือฝ่ายที่แบบเป็นคนขับรถทดสอบต่างๆมากมายเนี่ยนะครับผม เขาได้ทำการทดสอบรุ่นรถรุ่นหนึ่งเนี่ยที่กำลังจะออกมา แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่ได้มีการกำหนด codename กันว่าชื่ออะไร แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยพอดีทางคนขับเนี่ยเขาติดภารกิจ เขาก็เลยให้ทาง หลานเนี่ยครับผมขึ้นมาบนรถด้วย หลานเนี่ยไปยุ่งวุ่นวายในฝ่ายที่เขากำลัง วิเคราะห์วิจัยกันอยู่เนี่ยอาจจะวุ่นวายได้เขาก็เลยเออเอาติดธุระเอาเอาหลานขึ้นมานั่งบนรถด้วยแล้วก็ไปทดสอบด้วยกันนะครับผมก็ด้วยความที่เจ้าหลานเนี่ยเป็นคนเป็นเด็กนะ ก็เลยทำการ จี ที เอล ของอาเขาก็เลยทำให้ ตอนที่รถจอดแล้วเนี่ย ตัวคนขับเขาก็เลยบอกอย่า จี ที อาร์ สิอย่า จี ที อาร์ สิผู้บริหารมาได้ยินเนี่ยผู้บริหารก็เลยบอกว่าเออ เป็นชื่อที่เหมาะดีนะชื่อเนี้ย จี ที อาร์ จี ที อาร์ จี ที อาร์ ก็เลยเป็นที่มาของ รถ Nissan GTR ไม่รู้ใครขำผมขำมั้ง เอาใหม่ นะครับผมมาถึงรถรุ่นขออนุญาตที่เสียเวลาไปประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับผม รถรุ่น Nissan GTR ตัวนี้นะครับผมทำไมถึงเอ่อเลือกให้มาเป็นหนึ่งในคันนี้พี่รัก เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ มาดูกันที่ตัวรถ Nissan GTR ที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่สีขาว นะฮะ สีเขียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมคันนี้ถึงเป็นลูกรัก แล้วก็ถึงเป็นตัวบั๊กในจักรวาลรถสะสม Majorette ก็ในส่วนของรถ Nissan GTR เนี่ยทำออกมาได้สวยนะครับ เมื่อเทียบกับหลายๆค่าย สมส่วนแล้วก็ detail สวย อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของจักรวาล Nissan GTR ที่เอาออกมาโชว์กันนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ย Nissan GTR เนี่ยเขาก็จะมีสีมากมาย แล้วก็ยังไม่รวมถึงอีกรุ่นหนึ่งที่ออกมาก็คือ Nissan GTR Nismo อันนี้เนี่ยเราจะมาว่ากันด้วยของ Nissan GTR ก่อน ด้วยความสวยงาม เรื่องความ เอ่อ เขาเรียกว่านะฮะ สัดส่วน detail อะไรต่างๆ พวกนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะนะฮะ สวยงามจริงๆ คันสีขาวอันนี้ เก็บไว้นานนะฮะ เป็นคันแรกๆที่ผมมี เยินนิดนึง แต่ว่ายังรักอยู่ฮะ แล้วก็จะมี อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัวที่ได้ฉายาว่าไม่เข้าไทยนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าทำไม ก็เดี๋ยวไปหาใน เพจกันดูได้ว่าทำไมรุ่นนี้ถึงชื่อว่าไม่เข้าไทยนะฮะ แต่สวยนะรุ่นนี้นะ ก็ ก็จะมีสีเขียวเมทัลลิก สีเขียวนี่ตัวปัญหาสุดของจักรวาลนี้เลยนะฮะ จะมีสีเขียวเมทัลลิก สีเขียวเรืองแสง แล้วก็ สีเขียวเรียกว่าเขียวใบตองแล้วกัน ตัวเขียวใบตองเนี่ยแหละครับผมตัวบั๊กที่สุดแล้ว เพราะว่านอกเหนือจากคันที่มีสีเขียวแล้วนะฮะ สีเขียวแล้วเนี่ย คนที่เล่นตัว Nissan GTR ก็จะต้องพบเจอบั๊กอีกอันหนึ่งก็คือล้อฮะ ตัวล้อของ Nissan GTR เนี่ยออกมา ประมาณ หก แบบ เจ็ด แบบได้มั้งนะ ถ้าผมนับไม่ผิดผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันเยอะจริงๆ คือไม่ใช่ว่าคุณจะมีแค่รถ Nissan GTR สีเขียวแล้วคุณจะครบ คุณจะต้องมีล้อที่ครบด้วยนะฮะ นี่ผมมีแค่ส่วนหนึ่งเองนะเนี่ย มีแค่ล้อแบบล้อซี่คู่ธรรมดากับล้อ วาย เห็นไหม และเท่านั้นยังไม่พอครับ นอกเหนือจากล้อที่ต่างกันแล้ว มันจะมีดีเทลตรงนี้ด้วยนะ โลโก้ ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โลโก้มีสองแบบ โลโก้ที่อยู่ด้านในกับโลโก้ที่อยู่ด้านนอก เห็นไหมต่างกัน มีความแตกต่างกันอีกนะ ก็ ลองไปเลือกหาสะสมกันดูครับ แล้วก็ในเทพของ Nissan GTR จะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือตัวสีเทา นะฮะ เป็นตัวสีเทาควันบุหรี่ตัวแรกๆเลยที่ออกมา ซึ่งราคาเนี่ยก็ไปไกลแล้ว แต่เราไม่ต้องมาสนใจ เราเก็บคันที่เราชอบ คันที่เรารักก็พอนะฮะ อย่างผมเนี่ยก็มีประมาณนี้ อ่า จริงเหรอ อาจจะมีคนบอกว่าจริงเหรอ <laughs> นะครับ จริงๆก็มีจริงๆมีอีกนะ มีลาย มีลายดูไบ มีลาย Majorette มีตำรวจไต้หวัน โอ้เยอะแยะเลยของ Nissan GTR นะ ลองไปเลือกลือเลือกซื้อเลือกหากันดูครับ แล้วก็ใครที่รู้สึกตกใจกับเรื่องเล่าเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ย ก็ให้พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู ที เอฟ ไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันย่อมาจาก What the F อะไรวะ F <laughs> อ่ะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปอย่างผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย